สวัสดีครับแฟนๆ Kanok Product ทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาชม 3 item ที่ชาวสวนควรมี ด้วยงบประมาณเพียงแค่ 1,000 บาท ช่วยเพิ่มผลผลิตให้คุณได้ถึง 3 เท่า แถมยังให้ระบบน้ำคุณเสถียรไม่มีติดขัดเลยครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่ามีอะไรกันบ้าง ตามผมไปชมกันเลยครับ
Okay.
มาครับเรามาพบกับ item แรกเลยนะครับ เป็นวาล์วให้ปุ๋ยครับ นี่จะเป็นวาล์วให้ปุ๋ยขนาด1/2นะครับวาล์วให้ปุ๋ยเนี่ยจะช่วยให้เราดูดปุ๋ยเข้าระบบน้ำได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับทำให้ระบบการให้ปุ๋ยเสถียรเท่ากันทุกต้น หลายๆคนอาจจะบอกว่าไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นี่วาล์วให้ปุ๋ย ใช้ใส่เข้าหน้าปั๊มก็ได้ หรือผสมน้ำเข้าไป แล้วก็ให้ปั๊มดูดเข้าไปก็ได้ อย่างนั้นนะครับมันจะทำให้เกิดผลเสียกับปั๊มน้ำได้ 1. ปุ๋ยมันมีกรดครับและจะทำให้ใบพัดของปั๊มน้ำครับสึกกร่อนได้ในระยะยาว เพราะฉะนั้นคือเรียกว่าได้ไม่คุ้มเสียอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่อันนี้คือลงทุนไม่กี่บาท สามารถให้น้ำได้เสถียรให้ปุ๋ยได้เสถียรเท่ากันทุกต้น แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการสึกหรอของปั๊มด้วยนะครับ ผมจะแกะให้ดูนะครับ จะมี ได้นะครับอันนี้จะเป็น กรองนะครับ เพื่อไม่ให้ตะกอนเนี่ยเข้าไปอยู่ในระบบ อาจจะทำให้น้ำอุดตันได้อะไรเงี้ยเราเลยมีตัวนี้ไว้นะครับ ตัวนี้เรียก วาล์วหรี่นะครับ ไว้ควบคุมปริมาณของปุ๋ยได้ เพราะบางทีถ้าสมมติเราไม่มีวาล์วหรี่ดูดตรงๆเลย จะทำให้ ปุ๋ยอาจจะเข้มข้นเกินไป อะไรที่มากเกินไปมันไม่ดีครับ เพราะฉะนั้นคือเราก็มีวาล์วหรี่มาให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไว้ต่อกับท่อนี่ครับ อันนี้ก็จะต่อเข้าแล้วนี่ก็จะเป็น ดูดใส่ถังน้ำดูดแยกเข้าไป เราย้าย location มาสักนิดนึง item ที่ 2 คือฟุตวาล์วนะครับ นี่ครับเป็นฟุตวาล์วลิ้นน้ำไทยนะครับ ขนาด 1 นิ้ว สวมท่อหรือสวมอุปกรณ์นะครับ สวมอุปกรณ์ก็คือเอาอุปกรณ์อย่างเช่นพวกข้อต่อข้องออะไรเงี้ยครับมาสวมไว้ด้านนอกได้เลย นะครับ หรือว่าจะใช้ท่อ PVC มาสวมด้านในได้ ใช้งานง่ายใช้งานกับระบบน้ำที่บ้านได้นะครับ ใช้ได้ไม่ยากเลย ที่ผมเลือกมาเป็นตัวนี้เนี่ยหนึ่งคือไม่มีเหล็กเป็นส่วนประกอบนะครับทำให้เราใช้ได้ทั้งน้ำจืดน้ำกร่อยอะไรเงี้ยครับ
Okay.
ช่วยในการดูดน้ำและกรองสิ่งสกปรกนะครับ เข้าไปไม่ให้เข้าไปนะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดู เช่น นี่ครับตัวนี้จะเป็นคล้ายๆตะแกรงอยู่ทำให้เราเนี่ยเวลาเราดูดน้ำเนี่ยพวกใบไม้พวกเศษอะไรต่างๆอ่ะจะไม่เข้าไปข้างใน ช่วยกรองในระดับหนึ่งมันช่วยกักน้ำไว้ในระบบนะครับ เวลาเราดูดน้ำเข้าไปเนี่ยฟุตวาล์วที่ดี เวลาปิดระบบน้ำจะต้องไม่ไหลย้อนออกนะครับ ถ้าน้ำไหลย้อนออกแสดงว่าฟุตวาล์วคุณมีปัญหานะครับ แต่ถ้าคุณไม่อยากเจอปัญหาแบบนี้
No.
หรือว่าเบื่อปัญหาแบบว่าฟุตวาล์วรั่วหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เรื่องของเราครับไม่เป็นแน่นอน นะครับผม สำหรับ item ที่3นะครับเป็น item ที่ช่วยให้คุณกรองน้ำได้อย่างสะอาดนะครับทำให้เศษตะกอนเนี่ยไม่ไปอุดตันในระบบน้ำของคุณนะครับสำหรับ item นี้นะครับชื่อว่าสแตนเนอร์ครับ นี่ครับ จะเป็นสแตนเนอร์ขนาด1นิ้วนะครับเรายกตัวอย่างมาให้ดูข้อดีของสแตนเนอร์ตัวนี้ ง่ายๆเลยครับเราสามารถถอดมาล้างได้อายุใช้งานค่อนข้างยาวนานจริงๆบางที่คือใช้กันมาแบบ 3-4 ปีไม่เคยเปลี่ยน นะครับ เพราะว่าถอดล้างได้เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง นี่จะเป็นแกะโชว์เลย อันนี้สแตนเนอร์ครับนี่แกะออกมาแล้ว ครับ จะถอดมาให้ดู นี่ถอดง่าย
Okay.
นี่ครับ นี่จะเป็นด้านในนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกรองอันนี้จะเป็นกรองสแตนเลสนะครับแต่เป็นกรองละเอียดนะ คือจะใช้งานได้ยาวนานมากและสามารถถอดมาล้างได้ วิธีล้างก็ง่ายครับใช้แปรงสีฟันถูๆถูๆได้เลยครับแปรงสีฟันเก่าๆสามารถดูตัวอย่างได้ครับคลิปไร่ปัทมา EP 2 ครับเวลาถอดมาล้างครับควรดูด้วยตรงนี้สำคัญมากถ้าไม่มีคือรั่วแน่นอนครับนี่ครับ O-ring ครับเรามีกัน O-ring กันซึมมาให้นะครับไว้สำหรับไม่ให้น้ำรั่วออกเพราะว่าเวลาเราเปิดน้ำเนี่ยในระบบน้ำจะมีแรงดันนะครับ อย่างเช่นแบบบางที่ก็2บาร์ขึ้นไป3บาร์อะไรเงี้ยแรงดันค่อนข้างสูงถ้าเราไม่มี O-ring ตัวนี้คือรั่วแน่นอนครับ แล้วก็สำหรับคนที่ใช้ไปในระยะหนึ่งนะครับเราให้ปุ๋ยในปริมาณมากในแต่ละวันนะครับเราก็เปิดอันนี้มาทิ้งได้ทุกวันเราจะมีจุกถ่ายน้ำออกมาให้ถ่ายน้ำนะครับ เพื่อวันละ1ครั้งนะครับกำลังดีเพื่อว่าถ่ายของเสียส่วนหนึ่งออกไปก่อนไม่ให้มันหมักหมมอยู่ในนี้นะครับแล้วไส้กรองเราจะไม่ตันเร็วและเศษตะกอนต่างๆจะไม่มีการหลุดเข้าไปในระบบน้ำของเราเลยนะครับ
Okay.
บางที่อาจจะใช้เป็นหัวน้ำหยดอะไรอย่างเงี้ยครับแค่เศษตะกอนเล็กๆอะครับจะทำให้หัวน้ำหยดของคุณตันได้แล้วคุณจะไม่มีทางรู้เลยครับว่าตันตอนไหนนอกจากคุณไปเดินดูบางคนปลูกกันเป็นแบบ 200-300 ต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ คุณแค่มีตัวเนี้ยตัวเดียว ตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับทำให้ระบบน้ำเสถียรแน่นอนต่อไปผมจะพาไปดูตัวอย่างการติดตั้งที่แท้จริงนะครับว่าเป็นยังไงเวลาติดตั้งแล้วเนี่ยใช้งานยังไงออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับอันนี้จะเป็นแบบว่าตัวใหญ่เลยนะครับแต่ตัวที่ผมยกตัวอย่างมาเนี่ยสำหรับคนเริ่มต้นนะครับงบประมาณไม่เกิน 1,000 บาท นะครับสำหรับวิธีการติดตั้งฟุตวาล์วนะครับ คุณจะพายเรือลงมาหรือจะว่ายน้ำลงไปก็ได้นะครับแต่ผมจะยกตัวอย่างเป็นการพายเรือแล้วกันฮะสำหรับวิธีการติดตั้งฟุตวาล์วนะครับฟุตวาล์วมีหลากหลายประเภทมากนะครับทั้งแบบสวมท่อ แล้วก็ สวมสายดูดนะครับอันนี้ผมจะยกตัวอย่างมาเป็นการสวมท่อ PVC นะครับหรือสวมอุปกรณ์วิธีการติดตั้งคือสวมกับท่อระยะที่เหมาะสมนะครับอยู่ที่
Okay.
8-12 เมตรนะครับในการติดตั้ง ครับก็จะเป็นจุ่มแหล่งน้ำอย่างนี้นะครับ แล้วก็เดินท่อขึ้นไปที่ระบบปั๊มหรือจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ตามคลิปที่ขึ้นอยู่ข้างบนนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราไปติดตั้งฟุตวาล์วกันแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบน้ำที่ใหญ่ขึ้นมานะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องใหญ่ขนาดนี้นะครับ
Okay.
เพราะว่าที่นี่นะครับมีพื้นที่ค่อนข้างกว้าง ใช้น้ำใน 1 นาทีเนี่ยใช้น้ำเป็น100 ลิตรนะครับ เลยต้องมีระบบน้ำที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เริ่มจากฟุตวาล์วนะครับก็มีขนาดใหญ่ดูดมาเข้าที่ปั๊มน้ำขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มาเข้าที่สแตนเนอร์นะครับ เป็นการกรองขั้นแรกจากดูดน้ำขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีเศษตะกอนขึ้นมาได้ก็เลยต้องมาใช้สแตนเนอร์ขั้นแรกนะครับ และเดี๋ยวผมจะพาไปชมพระเอกของเรานะครับ เป็นวาล์วให้ปุ๋ยนะครับ แต่ก่อนจะไปชมผมขอฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับ และนี่ก็จะเป็นพระเอกของเรานะครับ ที่คนรอชมอยู่นะครับ ก็จะเป็นวาล์วให้ปุ๋ยนะครับ หลายคนจะสงสัยว่าทำไมขนาดใหญ่จังนะครับ หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นว่าทำไมวาล์วให้ปุ๋ยมีขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับ เพราะว่าท่อระบบหลักของเราเนี่ยเป็นแบบ 3 นิ้วนะครับ แล้ววาล์วให้ปุ๋ยเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นก็คือวาล์วให้ปุ๋ยต้องมีขนาดเล็กกว่าท่อระบบหลักของเรา 2 ขนาดนะครับ เพื่อให้วาล์วให้ปุ๋ยทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ จะเป็นการเดินท่อแบบบายพาสขึ้นมานะครับ
Okay.
ท่อบายพาสนี่ก็จะขนาดนิ้วครึ่งนะครับ เพื่อให้ขนาดเล็กกว่าท่อหลัก2ไซส์นะครับ นี่ก็จะมาเข้าที่วาล์วให้ปุ๋ย วาล์วให้ปุ๋ยก็จะดูดปุ๋ยขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะไปให้ปุ๋ยกับต้นไม้ของเรานะครับ แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ย ครับเสียงตัดหญ้าครับ ก็ขอโทษกับเสียงรบกวนนะครับ ที่นี่ค่อนข้างธรรมชาตินะฮะก็จะมีการตัดหญ้าอะไรบ้างนะครับ
Okay.
การติดตั้งอ่ะควรมีสแตนเนอร์อยู่หลังวาล์วให้ปุ๋ยอีกหนึ่งตัวนะครับ เพื่อว่าในกรณีที่กรองปุ๋ยไม่ละเอียดพอปุ๋ยบางชนิดเนี่ยจะละลายน้ำไม่หมดจดนะครับ แต่ที่นี่เนี่ยจะใช้เป็นปุ๋ยแบบน้ำนะครับ แล้วก็จะใช้หัวการให้น้ำเนี่ยเป็นสปริงเกอร์นะครับ ซึ่งรูน้ำค่อนข้างใหญ่ก็เลยตัดปัญหาเรื่องตันไปนะครับหาวิธีการใช้งานนะครับ เราก็ต้องมีบอลวาล์วนะครับ ไว้ตรงกลางนะครับ เพื่อหรี่น้ำนะครับ ให้เกิดความต่างของแรงดันน้ำเปิดน้ำปุ๊บนะครับเราแค่หรี่ตัวนี้ หรี่บอลวาล์ว ครับ หรี่ปุ๊บถ้าสมมติเราหรี่แล้วเนี่ย ยังไม่ดูดนะครับ ถ้าเราหรี่แล้วยังไม่ดูด เราก็ปิดเลยก็ได้ครับ ปิดแล้วเดี๋ยวน้ำจะขึ้นมาผ่านระบบนี้แทนนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับ ว่าวาล์วตัวนี้มีไว้ทำอะไรนะครับ เหมือนผมเลยครับ <laughs> ไม่ใช่ เอาตัวนี้มีไว้เพื่อในกรณีที่เราจะไม่ใช้วาล์วให้ปุ๋ยนะครับ เราจะให้น้ำอย่างเดียวเพราะว่าบางที่เนี่ยจะไม่ได้ให้ปุ๋ยตลอดในการให้น้ำนะครับ จะเป็นการปิดไว้เพื่อว่าถ้าสมมติไม่ปิดเนี่ยน้ำทางนี้ก็จะอาจจะวิ่งขึ้นมาและเข้าวาล์วให้ปุ๋ยได้อ่ะแล้วคนก็จะสงสัยว่าแล้วตัวหลังมีไว้ทำไมนะครับแล้วน้ำผ่านไปตรงนี้นะครับ ก็อาจจะขึ้นมาทางนี้ได้เหมือนกันนะครับ เราก็เลยต้องมีปิดไว้2ตัวนะครับ
Okay.
แล้วตอนใช้นะครับอย่าลืมเปิดนะครับ เพราะว่าถ้าไม่เปิดปุ๊บวาล์วให้ปุ๋ยจะไม่ทำงานเพราะน้ำไม่สามารถผ่านไปได้นะครับพอเปิดตรงนี้ปุ๊บ เราก็มาหรี่ที่บอลวาล์วนะครับด้วยแรงดันน้ำที่สูงก็จะดัน น้ำขึ้นไปทางนี้นะครับ แล้วก็นี่ปุ๊บก็จะมาดูดปุ๋ยขึ้นไปนะครับ แล้วก็วิธีการใส่เนี่ยดูดีๆนะครับ เพราะว่ามันจะมีลูกศรบอกอยู่ ทางด้านข้างนะครับ ว่าควรใส่ทางไหน ถ้าสมมติใส่กลับข้างข้างนี้มาเป็นข้างนี้ ก็จะกลายเป็นว่าพ่นน้ำออกนะครับ และนี่ก็เป็นการติดตั้งเบื้องต้นนะครับ เราสามารถไปปรับใช้กับสวนของท่านได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็ก เราก็สามารถใช้วาล์วให้ปุ๋ยขนาดเล็กได้ เพราะเรามีหลายขนาดให้คุณได้เลือกใช้ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปชม การใช้วาล์วให้ปุ๋ยอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมพอสมควรเลยนะครับ วาล์วให้ปุ๋ยเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ให้ปุ๋ยอย่างเดียวครับ ทุกคนอยากรู้ไหมครับว่า ใช้ยังไงได้บ้าง ตามผมไปชมกันเลยครับ
Okay.
อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรกนะครับ ว่าวาล์วให้ปุ๋ยเนี่ยเรามีหลายขนาดหลายไซส์สแตนเนอร์เรามีหลายไซส์ฟุตวาล์วเรามีหลายไซส์นะครับครอบคลุม
Okay.
การใช้งานให้กับลูกค้าได้ครบเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเดินระบบ 1 นิ้วนะครับ เป็นใช้ฟุตวาล์ว1นิ้วนะครับ ฟุตวาล์ว1นิ้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้ นี่ที่เคยดูกันไปแล้วนะครับ จะเป็นแบบนี้ แล้วก็นี่ก็จะเป็นสแตนเนอร์1นิ้วนะครับ แล้วนี่จะเป็นวาล์วให้ปุ๋ยขนาด1/2นะครับ เดินระบบได้แบบนี้นะครับ ก็นี่จะเป็นการเดินระบบแบบเมื่อกี้เลยครับ เหมือนกับระบบใหญ่เมื่อกี้เลย หัวดูดน้ำจะเป็นฟุตวาล์วนะครับ แล้วก็ดูดมาเข้าปั๊มน้ำ นะครับ แล้วก็ต่อไปที่สแตนเนอร์ แล้วก็ไปที่วาล์วให้ปุ๋ยนะครับ การใช้งานวาล์วให้ปุ๋ยรูปแบบหนึ่งนะครับ
Okay.
หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมสายเนี่ยไม่มีอะไรต่อเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้เราจะต่อเพื่อให้ดูดอากาศเนี่ยลงไปในน้ำนะครับ วาล์วให้ปุ๋ยจะกลับข้างกันนะครับ จากการดูดปุ๋ยนะครับ จะเป็นการดูดอากาศลงไปในระบบน้ำนะครับนี่ครับจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ตอนแรกเราจะเห็นเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ เราไม่ได้ใช้ดูดปุ๋ยดูดอะไรอยู่แล้วครับ เราเลยไม่ต้องใช้กรองไม่ต้องใช้วาล์วนะครับ เราก็ออกปุ๊บ ครับ พร้อมใช้งาน เราก็เอามาต่อ กับตรงนี้นะครับ ต่อกับท่อที่อยู่ในน้ำนะครับ แล้วเราก็ดูดอากาศเข้าไปทางนี้นะครับ แล้วสงสัยว่าดูดอากาศแล้วทำไมต้องมีสแตนเนอร์
Okay.
เพราะว่าก็อย่างที่บอกว่ามันค่อนข้างเล็กอะครับ ตรงนี้ก็เลยต้องมีสแตนเนอร์เพื่อคุม ตะกอนในน้ำนะครับทำให้เสถียรแบบนี้ <laughs> โอ้ นะแล้วนี่ไปดูนี่กัน นี่จะเป็น เห็นไหมครับพวกสังเกตไหมว่าจะมีอากาศจะดูดอากาศเข้าไปผสมกับน้ำนะครับ เพื่อเพิ่มออกซิเจนในน้ำนะครับ สามารถใช้กับบ่อปลาบ่อกุ้งได้นะครับ สามารถใช้ได้ สามารถใช้ได้หลากหลายรูปแบบนะครับ สามารถใช้กับต้นไม้บ่อปลาบ่อกุ้งนะครับ เพื่อเพิ่มอากาศลงไปในน้ำได้ หรือจะเพื่อดูดปุ๋ยได้นะครับผมจะให้ฟังเสียงว่ามันดูดแรงมากไหม ค่อนข้างดูดค่อนข้างแรงนะครับ เรา adapt ใช้ได้กับ บ่อทั่วไปเลยนะครับยิ่งบ่อใหญ่เราก็สามารถใช้ได้ต่อได้หลายตัวนะครับจากวาล์วให้ปุ๋ยเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูสแตนเนอร์นะครับที่เป็นตัวช่วยไม่ให้วาล์วให้ปุ๋ยตันนะครับถ้าสมมุติเราไม่มีสแตนเนอร์เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ขอปิดน้ำก่อน ปาบ เวลาคุณใช้ไปสักพักนะครับมันจะมีตะกอนตันเนี่ยเราก็ระบายตัวนี้ออกมาก่อนนะครับลดการตันของกองไส้กรองได้นะครับจะมีระบายน้ำที่มีเศษฝุ่นเศษตะกอนออกมาก่อนได้นะครับ เราก็ถอด ไส้กรองมาล้างได้อายุการใช้งานค่อนข้างจะยาวนานนะครับ และนี่ก็จะเป็น ไส้กรอง นี่ครับ เนี่ยหลายเนี่ยทุกคนสังเกตดูข้างในเนี่ยจะมีเศษ ตะกอนเศษฝุ่นอยู่เห็นไหมครับ
Okay.
อันนี้คือผมเปิดแค่แป๊บเดียวนะครับเพิ่งเปิดเมื่อกี้เลยในกรณีที่เราใช้หัวน้ำเนี่ยหลายหัวอย่างเช่นการใช้หัวน้ำหยดเป็นหมื่นๆต้นร้อยๆต้นอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันไปตันที่ต้นไหนนะครับแต่ถ้ามีตัวนี้คือจบปัญหานะครับ ซึ่งเป็น item ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานวิธีการล้างง่ายๆ อันนี้คือจะเป็นแบบจำลองให้ดูครับเอามาแกว่งน้ำก็ได้ครับ จริงๆถ้ามันตันมากครับ เราสามารถเอาแปรงสีฟันมาถูได้เพราะตรงนี้มันเป็นตะแกรงนะครับ ไม่ขาดง่ายอายุการใช้งานนานแล้วก็มีไส้กรองเปลี่ยนเนี่ยล้างแค่นี้ก็สะอาดแล้ว และนี่ก็เป็น3 item ที่ชาวสวนควรมีนะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวสวนยุคใหม่นะครับสามารถนำไปปรับใช้ได้หลากหลายรูปแบบกับสวนของท่านเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจสินค้าระบบน้ำดีๆแบบนี้นะครับสามารถหาซื้อได้ที่กนกออนไลน์หรือที่ Shopee Lazada หรือที่ Modern Trade ชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับผมขอฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับและเพื่อให้คุณไม่พลาดสินค้าดีๆหรือทริคดีๆแบบนี้อีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ